สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมการุณชางประยูรครับในรายการ Give Me Five ครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาผิวพรรณนะครับหลายคนอาจจะมีปัญหานะครับว่าเอ๊ะหน้าสีหนึ่งคอสีหนึ่งหรือแขนข้างหนึ่งสีหนึ่งอีกข้างหนึ่งต้นแขนท้องแขนคนละสีกันเนี่ยหรือบางคนมีปัญหาเรื่องของสีผิวที่อาจจะไม่สม่ำเสมอกันนะครับวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าห้ามพลาดทีเดียวครับวันนี้ครับเราได้รับเกียรติครับจากแพทย์หญิงสุพินดาเพชรจอมครับผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณมาคุยกับเราในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ มีคำถามอยากถามคุณหมอเรื่องของผิวพรรณที่มันไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยหลายคนก็บอกมีปัญหาเยอะนะครับคุณหมอครับจริงๆต้องถามคุณหมอว่าจริงๆแล้วสีผิวที่มันไม่สม่ำเสมอเนี่ยครับจริงๆมันเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ คือสีผิวของเราเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบจากเม็ดสีภายในผิวหนังเราส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะตอบสนองกับฮอร์โมนต่างๆนะคะเช่นฮอร์โมนเพศหญิงต่างๆเช่นเวลาตั้งครรภ์อาจจะมีกระฝ้าขึ้นมาตามฮอร์โมนที่กระตุ้นหรือว่าการโดนแสงแดดที่สะสมถ้าไปดูผิวเด็กอ่อนเนี่ยก็จะพบว่าไม่ค่อยมีริ้วรอยผิวขาวใสทั่วตัวแต่พอเราสะสมมาเรื่อยๆก็จะเริ่มมีสีผิวคล้ำขึ้นถ้าส่วนที่นอกร่มผ้าก็จะพบว่าอาจจะมีสีคล้ำขึ้นมากกว่าส่วนในร่มผ้าค่ะโดยเฉพาะบริเวณใบหน้าหรือแขนด้านนอกค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ใช่ ฮะ ครับ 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 คุณหมอบางทีที่เวลาเราโดนแดดเนี่ยครับบอกว่าบางครั้งเราใส่เสื้อผ้าเนี่ยแต่ว่าแสงมันสามารถทะลุเสื้อผ้าเข้าไปทำให้ผิวข้างในเนี่ยมันหมองคล้ำได้ด้วยไหมครับ
ค่ะ มีส่วนค่ะเพราะว่าอย่างในกรณีที่รังสีบางอย่างรังสีพวก UVA เนี่ยนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถทะลุทะลวงได้สูงแต่ว่าไม่ได้เกิดอาการไหม้เราก็จะไม่รู้สึกตัวแต่ก็มีทำให้เกิดซันแทนขึ้นมาได้ค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็พูดถึงสีผิวไม่สม่ำเสมออย่างครับคุณหมอครับอย่างผิวบางส่วนของเราเนี่ยที่ไม่ได้โดนแสงแดดนะครับแล้วก็อย่างเช่นใต้วงแขน
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ดีบางคนจะบอกใต้วงแขนเนี่ยเป็นสีคล้ำแต่ช่วงบริเวณแขนเนี่ยสีขาวกว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงครับคุณหมอครับ
อ๋อ ขาว ส่วนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเราจะแบ่งเป็น2สาเหตุนะคะอันแรกเลยเนี่ยจะเกิดจากฮอร์โมนของเราเองเช่น
ครับ อืม
ถ้ามีฮอร์โมนเพศหญิงที่เด่นก็จะพบว่าช่วงบริเวณขาหนีบรักแร้จะมีสีผิวที่คล้ำขึ้น 2เกิดจากการเสียดสีตามบริเวณข้อพับต่างๆนะคะเช่นเวลาเราใส่เสื้อหรือใส่อะไรบางอย่าง3เนี่ยอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวบางชนิดเช่นบางครั้งเนี่ยจะคล้ำที่ต้นคอด้านหลังก็เกิดจากการที่อาจจะมีมะเร็งอยู่ภายในตัวเราแล้วก็ในบางส่วนรักแร้เนี่ยในกลุ่มพวกโรลออนต่างๆเนี่ยสามารถให้เกิดผิวคล้ำได้เหมือนกัน
ครับ ครับ อ๋อครับ อืม ครับ อา อ๋อครับอ๋อบางคนถ้าต้นคอคล้ำๆนี่คืออาจสังเกตได้ว่าเอ๊ะเป็นโรคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคือคล้ำ หนาแล้วก็หยาบนะคะคือไม่ได้คล้ำแบบจากขี้ไคลปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อๆๆๆคือคล้ำหนาๆแบบนั้นใช่ไหมครับก็ให้สันนิษฐานเขาจะมีอาการอย่างอื่นไหมครับคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะ บางครั้งบางส่วนเนี่ยก็จะไม่มีอาการออกมาอันนี้อาจจะเป็นอาการแรกที่ทำให้เราทราบขึ้นมาค่ะ
อ๋อคือให้สังเกตเลยว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยถ้าสมมติต้นคอคล้ำแล้วเป็นผิวหนาๆครับ
ใช่ทางด้านหลังนะคะต้นคอด้านหลังดูหนาๆหยาบๆแล้วก็
ให้ ครับ
รอยดำเนี่ยดำมากกว่าสีผิวบริเวณรักแร้หรือตรงอื่นผิดปกติกว่าคนทั่วๆไปที่สีผิวเดียวกันนะคะ
เออๆครับ ครับอย่านิ่งนอนใจคิดว่าเป็นขี้ใคร
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้ปรึกษาให้ปรึกษาแพทย์ดีกว่าปรึกษาแพทย์เลยนะครับคราวนี้คุณหมอครับนอกจากที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะครับจริงๆแสงไฟในห้องบ้านเราเนี่ยมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของสีผิวไม่สม่ำเสมอไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องแสงไฟโดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยซีเรียสนะคะไม่ค่อยเชื่อมากเท่าไหร่คิดว่าถ้าไม่ได้แบบเป็นแสงไฟจ้าเหมือนสปอตไลท์ที่อำนาจทะลุทะลวงสูงหรือว่าแม้แต่หน้าจอคอมเองเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่มีผลกับเรื่องสีผิวนะคะยกเว้นว่าในบางงานเป็นแสงไฟที่ค่อนข้างจะต้องใช้โฟกัสงานแล้วอยู่ใกล้กับผิวเรามากเช่นบางคนต้องประกอบเครื่องมือบางอย่างหรือในการส่องดูพวกอัญมณีอาจจะมีผลบ้างอะค่ะ
ครับ อ๋อครับ อืมๆ ครับ อ๋ออย่างงั้นมีผลแน่นอนเพราะหน้าเราใกล้กับไฟมากใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มีไอความร้อนเข้ามา
ครับคุณหมอครับคราวนี้ถ้าเราอยากจะป้องกันตัวเองเนี่ย
ค่ะ
จากแสง UV ต่างๆแสงแดดพวกนี้ครับจริงๆแล้วง่ายที่สุดคือทากันแดด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ถ้านอกเหนือจากวิธีการทากันแดดเนี่ยครับหรือวิธีการเลือกครีมกันแดดที่จะเอาไว้ปกป้องเนี่ยคุณหมอครับ
อ๋อ ก็คือโดยปกติครีมกันแดดเนี่ย ก็จะควรจะเป็น broad spectrum ก็คือกันได้ทั้งรังสี UVA และ UVB
ครับ
ซึ่งปกติมันจะมีฉลากระบุไว้อยู่นะคะ
ครับ
โดยที่ง่ายที่สุดที่เรารู้จักเนี่ยจะเป็นค่า SPF ซึ่ง SPF นี่คือเป็นการกันของพวกรังสี
อา
UVB อย่างเดียวแต่มันอาจจะมีอีกค่าหนึ่ง
ครับ
เช่นบางทีจะเป็น PPD หรือ PPA สำหรับ UVA นะคะเพราะฉะนั้นควรจะมี
ครับ อืม
2 ค่านี้
ครับ
นะคะ โดยที่ว่าถ้าเป็น SPF สำหรับในกรณีของ UVB เนี่ยมันจะช่วยป้องกันการเกิดผิวไหม้แดดแก่ก่อนวัยหรือว่าในกรณีที่ผิวเกรียมนะคะ
อืม ครับ อ๋อครับ
พวกนี้เนี่ยควรจะมี 30 ขึ้นไป ถ้าในเคสที่เป็นฝ้ากระที่มีกรรมพันธุ์เนี่ยก็น่าจะประมาณ
ครับ
50 ขึ้นไปนะคะ
อืม
ส่วน PPA หรือว่า PPD เนี่ยมันก็อาจจะระบุบ้างไม่ระบุบ้าง เพราะว่าอันนี้ยังไม่มีข้อกำหนดนะคะส่วนใหญ่ก็ประมาณ2บวก3บวกอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เลือกแบบไหนส่วนหนึ่งนอกจากลักษณะของค่าที่ระบุแล้วเนี่ยอาจจะขึ้นกับเนื้อครีม
ครับ ครับ
ว่าถ้าผิวแห้งอาจเป็นเนื้อครีมเหมาะสมแต่ถ้าเป็นผิวมันเนี่ยอาจจะลดลงมาเป็นเนื้อโลชั่นเพื่อป้องกันการอุดตันหรือเกิดสิว
อืม อ๋อจริงๆแล้วคือผิวแห้งเลือกเป็นครีมเหมาะกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นผิวมันปั๊บต้องเลือกเป็นโลชั่นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมครับคุณหมอครับ
เพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยมันจะไปบล็อกการระบายของต่อมไขมันพอเราใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิวจากเครื่องสำอางขึ้นมา
อืม อ๋อครับ
ค่ะเกิดเป็นสิวอุดตัน
ครับ พอพูดถึงกันแดดครับคุณหมอครับก็มีคำถามถามเพิ่มอีกแล้วว่าเวลาที่เราทากันแดดเนี่ยจำเป็นไหมว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยครับหลังจากทากันแดดเวลาล้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้เครื่องผลิตภัณฑ์สำหรับล้างเครื่องสำอางในการล้างกันแดดออก
ค่ะ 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 จริงจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นคือว่าอาจจะเป็นลักษณะของใช้ครีมล้างหน้าโฟมหรือสบู่ปกติที่ใช้อยู่
ครับ
เพราะว่าในกลุ่มพวกนี้มันไม่ได้เป็นสารยึดเกาะที่รุนแรงเหมือนพวก makeup แต่ถ้ากรณีที่ใช้แล้วมันมีเป็นสูตรพวก BB หรือเป็น base อยู่ด้วยเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัว cleansing ช่วยด้วยอะค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นกันแดดทั่วๆไปเนี่ยคือล้างด้วยโฟมปกติก็ได้
พอแล้วค่ะ
แต่ถ้าเป็นกันแดดที่บอกว่าเอ๊ะมันมีส่วนผสมของเมคอัพต่างๆ
ใช่ อันนี้ควรจะมี
ถ้า
cleansing cream สำหรับเช็ดเครื่องสำอาง
เป็นกันแดดที่แบบทาแล้วมีสีรองพื้นหรือว่ามันวาวมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็แนะนำว่าควรจะใช้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือผลิตภัณฑ์สำหรับล้างเครื่องสำอางด้วย
ใช่ค่ะ
กันการอุดตันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณหมอครับนอกจากนั้นเนี่ยครับ นอกจากวิธีการเลือกครีมต่างๆแล้วนั้นนะครับคราวนี้เราจะดูแลตัวเองยังไงดีครับคุณหมออย่างคนที่เป็นกระเป็นฝ้าเนี่ย
อา
นะครับ มันมีเหตุผลอะไรไหมครับว่าทำไมต้องใช้ครีมกันแดดที่มากกว่า SPF 30หรือ50ขึ้นไป
อ๋อ ก็คือในกระหรือฝ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของเม็ดสีที่สร้างมากกว่าปกติ
ครับ
คือเซลล์ที่สร้างเม็ดสีหรือว่า melanocyte เนี่ย active ขึ้นมามากกว่าปกติพอเจอแสงแดดความร้อนขึ้นมามันจะ
ครับ
sensitive ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะใช้ตรงนี้มากกว่าปกติที่ค่าเข้มข้นของการกันแดดเนี่ยเยอะกว่าคนทั่วไป
อืม
ลองสังเกตว่าถ้าช่วงหน้าร้อนหรือเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยคนที่มีกระฝ้าตรงนี้จะเข้มขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ
อ๋อ ครับ อืมครับคือคนที่เป็นกระเป็นฝ้าเนี่ยคือต้องป้องนอกจากรักษาแล้วต้องป้องกันด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าการใช้กันแดดเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษา
ครับ
ค่ะ
เพราะบางคนถ้าสมมติรักษาอย่างเดียวแต่ไม่ได้ป้องกันเนี่ยไม่ได้เลยใช่ไหมครับคุณหมอ
ก็คือค่าเท่ากันเลยเท่ากับไม่รักษา
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยคือรักษาด้วยป้องกันด้วยแล้วบำรุงไปด้วยไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ บำรุงเนี่ยก็คือต้องไปคู่กันเพราะว่าในกรณีการรักษาฝ้าบางตัวเนี่ยมันจะมีการผลัดเซลล์ผิวการลอกหรือว่ายาบางตัวที่ทำให้ผิวแห้ง
อ๋อครับ
ก็คือควรจะเสริมมอยเจอไรเซอร์หรือความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ
ครับโอ้โหได้ความรู้เยอะมากคุณหมอเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรายังคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับไปพักกันสักครู่ครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย
ค่ะ
giffarine Activite ครับอยากให้คุณมีผิวกระจ่างใสไร้จุดด่างดำครับเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ